อยากพากวะ
สวัสดีครับผมช่างแหลมนะครับ คลิปนี้ก็จะมาเล่าเรื่องถึงการขัดไฟตาที่เหลืองนะครับ ให้ทุกคนรับฟังรับชมกันนะครับ นี่คือไฟตาที่เหลืองนะครับ เหลืองจากโดนแดดโดนความร้อนนะครับ แล้วก็มาเริ่มแรกนะครับ เราก็มาใช้กระดาษทรายนะครับ ขัดคราบที่เหลืองออกให้หมดนะครับ แล้วค่อยมาใช้น้ำยานะครับ ขัดสี ขัดคราบเหลืองหรือคราบกระดาษทรายที่เราลูบด้านแล้วออกอย่างนี้นะครับ ในลักษณะการขัดนะครับ ก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ แชร์ประสบการณ์นะครับในด้านงานช่างเผื่อจะมีประโยชน์กับคุณเจ้าของรถทุกๆคนนะครับ นี่คือการขัดนะครับ ไม่ใช่การเคลือบนะครับ การเคลือบจะเป็นแบบเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ พูดก็ติดขัดนะครับ แล้วก็ขัดไปอย่างนี้นะครับ ให้รอยกระดาษทรายเราหมดจากที่เราขัดคราบเหลืองออกนะครับ รอบนี้คือขัดหยาบนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปก็จะเป็นการขัดเงานะครับ ครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ละครับ